ท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ เจอลูกแบะ แพะ แพะน้อยค่ะ เจอแพะน้อยข้างทางค่ะ ท่านผู้ชม เดินไปดูใกล้ๆนะคะ ท่านผู้ชม ป้าพลามาจากอันธุระ เจอแพะน้อยพอดีจะมาถ่ายภาพนะคะ มันกินหญ้านะคะ กินหญ้าอยู่ข้างทางถนน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 ตัวนะคะ แพะนะคะ คล้ายๆวัวแต่มันตัวเล็กนะคะ แพะหรือแบ้บ้านเรานะคะ มันกินหญ้าน่ารักดีค่ะ เป็นสัตว์ที่ไม่ค่อยมีคนเลี้ยงแล้วนะคะ เป็นการอนุรักษ์นะคะ สัตว์แบ้นะคะ แพะหรือแบ้บ้านภาษาอีสานเรียกว่าแบ้นะคะ ป้าพลาเห็นก็เลยขอถ่ายไว้นะคะ เผื่อเป็นสื่อการเรียนการสอนลูกๆหลานๆอยากจะดูนะคะ มันก็กินหญ้านะคะ แต่ก็บ่รู้ว่าเศรษฐกิจมันเป็นจั่งใดนะคะ เพราะว่าป้าพลากะ ถ้าเห็นอะไรน่าสนใจป้าพลากะสิถ่ายไว้นะคะ มันก็กินหญ้าค่ะ ท่านผู้ชม มันย่างไปไกลๆแล้วค่ะท่านผู้ชม ป้าพอลล่าขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ เป็นสัตว์น่ารักนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ป้าพอลล่าด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ ขอให้ท่านผู้ชมที่ชมช่องของอุดมพรเชิญมายิ้มประจักษ์โกมีความสุข ร่ำรวยเงินทองทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ